เดี๋ยวนะ test ไมค์ก่อน ที่ลองพูดดิ
รอรอรอ
เออไมค์มันก็จริงๆมันใช้ตัวเดียวก็ได้เนี่ยพูดถึงอ่ะ
เอาอ่านสคริปต์ก่อนไหม
ก็ไม่มีอะไรคุยกันสบายๆอย่างนี้โฟกัสหน้าไหม
โฟกัสโฟกัส
ขอถอดแว่นหน่อยแล้วกัน หน้าแก่ <laughs> โอเค กว่าจะแบบเริ่มถ่ายได้ฝนก็เริ่มมาแล้วเพราะว่า
เทละ
นิดนึง คือเดี๋ยวนะนั่งไม่ดีเลย โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ ที่หนึ่ง <laughs> ในเขตพิงเจิ้น
พิงเจิ้น
โอ้กว่าจะได้มาคุยกัน ลำบากมาก
พื้นที่ไม่ค่อยมี
ไมค์เปียกหมดแล้วเนี่ยหัวเปียก <laughs> อุปกรณ์เปียกหมดแล้ว
ฝนตกก่อน
อันนี้น้องเฟรมนะครับผมก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีละไม่มีโอกาสได้มีมานั่งคุยกันจริงๆจังๆแบบนี้
จับเข่าคุยกันนะเนาะ อืม
ก็คือ อยู่กันมากี่ปีวะ 4-5 ปีเนาะ
อืมถ้าของผมมาก็5 ปีแล้วนะ อืมสองไอ้พฤศจิกาเนี่ย
ตอนนี้เฟรมอายุเท่าไหร่
25ครับ
25
25 25
25ไม่โสด
อืมไม่สด ไม่สดแล้ว
เฟรมเป็นคนจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ครับ
อยู่ คือเกิดที่นั่นเลยเรียนที่นั่นเลย
จริงๆเกิดที่โคราช อืมแล้วย้ายมาบุรีรัมย์ตอนอายุประมาณ6-7 ขวบมาเข้าอนุบาลที่นี่ ย้ายตามพ่อแม่มา
เกิดที่โคราชอยู่ถึงประมาณช่วงไหนอายุเท่าไหร่
เข้ามาเข้าอนุบาลหนึ่งนี่แหละ ก็ประมาณ5-6 ขวบมั้ง จำไม่ได้ อืม
นี่แสดงว่าต้องพูดโคราชพูดภาษาโคราชได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่พูด
พูดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
รู้มาว่าโตกับยาย
ยายใช่
อ๋อ
กับพ่อจริงกับพ่อแม่แหละแต่ว่าอยู่กับยายส่วนมากกับยายตา
ก็อยู่ในเครือญาติแถวนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้เริ่มมาทำงานกรุงเทพใช่ไหม
เออจริงๆทำอยู่ โลตัสแถวบ้านแถวบ้านก่อนเดือนหนึ่งใช่ครับ
บุรีรัมย์เหรอ
แถวบ้านแถวหมู่บ้านแล้วก็ มีพี่ที่ มีรุ่นพี่แถวบ้านเขาทำอยู่กลางกรุงเทพคนเป็นช่างกระเป๋า ก็เลย คุยกัน นั่นเขาเรียกตัวเขาเข้าไปเลยแล้วขอแล้วแล้วก็ย้ายไป ทางพี่เขาที่กรุงเทพเปิดประสบการณ์ชีวิตครั้งแรกที่มันต้องเข้ากรุงอะเนาะ
ชีวิตทำงานเหรอจริงๆทำที่อื่นนิดหน่อยแล้วก็เข้ากรุงเทพใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก่อนตัดสินใจมานี่ใช่ไหม
ใช่
ตอนเด็กเป็นคนยังไงอะ เฟี้ยวไหม หรือว่าเป็นเด็กเนิร์ด
เฟี้ยวไหมเหรอดื้อซะมากกว่ามั้ง
ดูทรงไม่น่าตั้งใจเรียน <laughs> เด็กหลังห้องไหม
หลังห้องหลังห้อง
โดดได้โดดอะไรเงี้ย
อืมประมาณนั้น
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
<laughs> เออหลังห้องอ่ะ
แล้วก็มาทำงานกรุงเทพแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าจะมาทำงานที่ไต้หวัน
อืม ที่จริงพอเราออกจากกรุงเทพใช่ไหม ก็หามาหางานที่ทำที่ชน พอทำที่ชนได้มัน8-9 เดือนก็คือ ที่ชนมันเป็นงานกะแล้วคือหนึ่งเดือนอ่ะจะเปลี่ยนกะแค่ หนึ่งครั้ง ก็เดือนหนึ่งหยุดแค่หนึ่งวันเออเราคิดว่าอ่ะเราทำตรงนั้นเราทำแทบตายเราได้หมื่นกว่าบาท
อืม
อืม เรา เราคิดว่าถ้า ไปทำที่อื่นอะ ทำแบบเนี้ย มันน่าจะเยอะน่าจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าวะประมาณนั้น ก็คือ
ก็เลยตัดสินใจมา
สนใจแล้วแม่แม่นี่ด้วยแม่ส่งมาบอกด้วยว่า เขาไอ มีนี่นะมีไอ บริษัทจะหางาน ส่งไป ทำไต้หวันนี้ไหมลองไปไหมเพราะว่า
อืม
ก็แม่เนาะเห็นทำงานเหนื่อยแบบผอมเลยสู้ผอมเดือนหนึ่งหยุดวันสองวันเงี้ยเพราะถ้าทำที่อื่นก็อาจจะเยอะกว่าก็เลยอาจจะไม่เหนื่อยกว่านี้ด้วย ก็เลยตัดสินใจมา
ทรงเรามันก็ดูแบบได้ด้วยเนาะช่วงนั้นนะ
โอ้ยผอมอ่ะ
<laughs> อ่า ก็หลักๆก็คือเรื่องรายได้แหละพูดถึง
ใช่ได้แล้วก็
คือเราใช้เวลาเท่ากันก็อยากได้ค่าตอบแทนที่มันดีกว่า
ค่าแทนมากมากกว่าคุ้มกว่าคุ้มกว่าค่าเราเหนื่อย
เฟรมมา ไต้หวัน กี่ปีนะ
5 ปีครับ
ประมาณ5 ปีเนาะตั้งแต่ปีอะไรตอนเนี้ย
ห้าปีแล้ว
ปีนี้2024ประมาณ 2019ไหม
24 ประมาณนั้น 2009
เออประมาณ5 ปีอะ
5 ปี
ประสบการณ์แรก <laughs> อันนี้เป็นกันทุกคน
อืม
ประสบการณ์แรกที่มาเหยียบไต้หวันปุ๊บเริ่มมาใช้ชีวิตไต้หวันจริงๆอะรู้สึกไงเป็นไงมั่ง
ต่างกันนะ ต่างกันเลยจริง การใช้ชีวิตบรรยากาศกฎหมายผู้คน หนึ่งภาษาเนาะ
อืม
ภาษามัน
เป็นอุปสรรคไหมภาษา
ดูภาษาอุ้ยมากเลยนะยิ่งคนไม่เป็นภาษา คือผมไม่R1ภาษาอังกฤษผมไม่ได้เลย
อืม
จีนก็คือคืนครู อืม แล้วก็มาทำงานสามคือ เพื่อนร่วมงาน
อืม
คือหรือว่ามาไต้หวันอ่ะเขาใช้ภาษาจีนเป็นหลักภาษาจีนกลางเป็นหลัก
อือฮึ
ก็คือด้วยเราไม่ได้ภาษาเลยเรามา เวลาเขาใช้แล้วก็มือเหมือน ก็มีอารมณ์เนาะใช่ไหมล่ะเรา
อืมอืม
คน
เขาจะ acting แบบ
acting
พูดนิดนึงก็จะแบบเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยนะคนจีนเนาะลักษณะบุคลิกคนไต้หวันก็คือแบบกระโชกโฮกฮากนะเออเออเออ
ใช่เออ เสียงดังคือพวกข้ากเสียงดัง สองก็คือวัฒนธรรมเขา อืมเขาไม่ถือพวก ตีนพวกมือใช่ไหมล่ะเขาใช้ตีนชี้ใช่ใช้เท้าชี้ใช้อะไรเท้าชี้
อืม ใช้เท้าชี้เออ เออหยิบอันนี้หน่อยหยิบอันนี้หน่อยนะคนไทยมาถึงตอนแรกก็คือแบบเชี่ย
อ่า ไม่พอใจเพราะว่า
ช็อก
ใช่เพราะว่าเรา
เออบ้านเราถือเนาะพูดถึงเออ
มือใช่อืม
มันเป็นเรื่องของ เขาเจอช็อกอ่ะ
อือฮึ
การวัฒนธรรมมันแตกต่างเนาะ
ใช่
อารมณ์แรกที่มาถึงใช่ไหมอืม
ใช่กดดัน
แล้วตอนนี้เป็นไงมั่งดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
ได้ภาษาเถียงได้
เถียงได้อะ <laughs> ตอนแรกมาคือเขาสั่งเท่าตัวเลยปุ๊บก็ จะร้องไห้อ่ะอีกน่าจะร้องไห้เพราะว่าภาษาเราไม่ได้เราไม่รู้เขาพูดอะไร
อืม
ก็คือ เขาจะพูดแบบเราอีกอย่างหนึ่งบอกเจ้านายอีกอย่างหรือเปล่าเพราะว่า เราไม่ได้เราก็เข้าใจนะว่าเขาสื่อสารอะไรเนาะ
อืม
ก็เครียดเครียดมากตอนนั้นเครียดมากเลย เครียดมากเพราะว่า คือเราทำอะไรไม่ถูกปะล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวขอย้อนไป ถึงตอนที่
อืม
อยู่ที่ไทยก่อน
อ่า
ก็คือก่อนที่จะมาตัดสินใจที่จะมาทำงานที่ไต้หวันใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่าประสบการณ์การทำงานที่ไทย
อ่า อ่า
คิดว่า พอมาอยู่ที่ไต้หวันแล้วอะกับเทียบกับการเทียบการทำงานอะความรู้สึกของณตอนนั้นกับตอนเนี้ย
อือฮึ
ต่างกันไหม
ต่างกันมาก
คือการทำงานที่ไทยอะระบบการทำงานเนี่ย คือโอเคแหละเราอยู่ที่ไทยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบโรงงานใช่ไหมพอมาอยู่ที่นี่ก็โรงงานมันก็แตกต่างกันนิดนึงแต่ถ้ามองกันถึงเรื่องแบบ
ใช่ ต่างกันมาก
วัฒนธรรมแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ต่างไหมความรู้สึก
ต่างนะ
จริงๆเราทำงานกับคนชาติอื่นด้วยเนาะพูดถึง
ใช่
แต่ว่า ด้วยความที่พอเรามาอยู่ที่นี่โรงงานเรามันมีคนไทยด้วยไม่เยอะด้วยละมั้งเนาะพูดถึงเนาะเออการเป็นพี่เป็นน้องมันก็
น้อยน้อยน้อยมาก ห้าหกคนใช่
เวลาว่างทำอะไร
หรือว่างเหรอ
อืมแบบวันนี้ไม่ได้ทำงานว่ะนอกจากแบบ ซักผ้า <laughs> เออ
ดูหนังเล่นเกมฟังเพลง อ๋อเนี่ย
สายเกม
สายเกม
อืม ไปเที่ยวข้างนอกไหม บางครั้ง
บางครั้งนานๆเพราะว่าหยุดมัน ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยเก็บโอตลอดเสาร์อาทิตย์
อืม จะได้ขยันหน่อย
อืมไม่ธรรมดา
ไม่ค่อยไม่รู้ไปไหนด้วยเพราะว่าการเดินทางเนาะ
มีความสุขไหม
มีแต่ว่ามีไม่มีนะอืม มี
ความสุข ของเฟรมคืออะไร
ความสุขของผมคือ จะสิ่งใหม่ๆมั้ง
สิ่งใหม่
อืม ผู้คน เวลาที่ใช้เวลาที่ทำณเวลาที่ทำตอนนั้นด้วย อืม
ก็เหมือนแบบ ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืมประมาณนั้นไม่เครียดไม่อะไรเพราะว่าทำงานเราเครียดอยู่แล้วปะล่ะแต่ยังไม่เครียดแบบข้างนอกมาเครียดอีกก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม
ทำงานหนึ่งทำงานเราก็เหนื่อยแล้วมาเครียดอีกก็ไม่ไหวกดดัน อืมข้างนอกก็แบบ enjoy ทำแล้วก็ทำ
ก็พยายามมีความสุขอะไร
ใช่กับชีวิตปัจจุบัน อืม
ความทุกข์คืออะไร
ความทุกข์คืออะไร
ในมุมของเฟรมอะในความรู้สึกแบบสิ่งนี้แบบ ไม่อยากอยู่กับมันเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ความทุกข์เหรอ
หรือว่าพยายามไม่มี ไม่คือชีวิตของเรามันแบบต่อให้พยายามจะมีความสุขขนาดไหนใช่ไหมล่ะบางทีมันก็ยังต้องมีแบบ
แรงกดดันแรงกดดันแล้วก็
เรื่องราว
เงินด้วยมั้ง อืม หลักๆคือแรงกดดันเลย
เพราะว่าชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงินเนาะพูดถึงเนาะ
ใช่ปัจจุบันนี้คือเรื่องเงิน
จริงๆหลายๆคนที่มาทำงานมันก็ มีแรงกดดันหลายๆอย่างแหละ
ทางบ้านหนี้สินภาระอืม
เงินมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะพูดถึง
หนี้สินภาระชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบัน
เราก็เลยต้องมากดดันตัวเอง
อืม ใช่
เป็นปกติ ชอบอะไรในไต้หวันอะ
บรรยากาศ
บรรยากาศ
อืม
แบบนี้เหรอ15 องศาเงี้ยเหรอแล้วก็มานั่งอยู่กลางแดดเอ้ยกลางแดดว่ากลางสายฝน
ใช่ ครับ สภาพอากาศแล้วก็ กฎหมายวัฒนธรรมมั้งกฎหมายอืม
แต่กฎหมายเขาแข็งแรงจริงๆที่เนี่ย
แข็งแรง
ส่วนบรรยากาศก็ไต้หวันเป็นเกาะใช่ไหม
ก็
ก็เป็นประเทศมรสุม
มรสุม
อืม
ก็เหมือนเรือ
อืม
เหมือนเรือลำหนึ่งลำใหญ่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โค้งไปเจอทางนี้ทีทางนู้นทีใช่ไหมเดี๋ยวหมอกเดี๋ยวฝน
อืม ใช่ แล้วบอกแล้วฝน ใน
อืม
2 วันร้อน3 วันหนาวเงี้ย
วันไหนมีแดดต้องรีบออกมาข้างนอก
ซักผ้า
เดี๋ยวไม่คุ้มเอาซักผ้า
<laughs> ใช่ซักผ้า เลี้ยงแดดเลี้ยงแดด
<laughs> ไม่ชอบอะไรบ้างไต้หวัน
ไม่ชอบอะไรบ้างเหรอ อืม เกลียดฝน
เกลียดฝน
อืม
เกลียดเกลียดบรรยากาศเกลียด
เกลียดฝน
อ่า
อืมชอบไปกันแล้วแต่ว่าเกลียดฝน
อืม
แล้วก็ อาหารมั้ง
คำถามนี้ถ้าถามพี่นะ พี่จะเป็นแบบ แม่งเกลียดการเป็น เกลียดการโดนมองว่าเป็นแรงงานต่างชาติ
ถ้วยเหลาเออใช่ใช่
แล้วเขาเลือกปฏิบัติกับเรา
เลือกปฏิบัติ ใช่หนึ่งคือเหมือนกันคือหนึ่งปฏิบัติเรียกเกลียดมากเกลียดมาก
คือ ไม่คือมันไม่ใช่ทุกคนที่มองแบบแรงงานต่างชาติเป็นแบบนั้นเข้าใจอยู่เพราะว่าเราก็คุกคีกับหลายหลายกลุ่มคนเนาะแต่ว่า
ที่มองแบบนั้น ใช่ ใช่
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่จะโดน
คือมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งจำได้ไหมตอนนั้นเราเข้าตี 4หรือเปล่า
ที่สี่
แล้วเราแวะซื้อกาแฟ
อ่า
คือคุณป้าข้างๆเข้ามาซื้อกาแฟเนี่ยพนักงานขายแบบโอ้ดีมากครับ
ต้อนรับดีมาก อืม
แบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมจำได้ไหม
ใช่
แล้วก็พอมาถึงตาเราคือแบบเออด้วยความที่เราสั่งกาแฟก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่เมืองใหม่ภาษาใหม่
แล้วคือแบบมันกระโชกโฮกฮากมากเลยนะแล้วก็ทำท่าแบบไม่ค่อยสนใจนะ
อืมอารมณ์แบบไม่พอใจอะ
แบบงงมาก
อารมณ์แบบ มีตังค์ซื้อมีตังค์ซื้อฉันเหรออืมประมาณน่ะคุณมีตังค์ไหม
อืม แล้วก็แบบ
อืม
วางก็วางแบบก็คือ
ไม่พอใจอ่ะบริการ
ปฏิบัติกับเราไม่ดีอะพูดถึง
บริการไม่พอใจอืม
ทีนี้มันก็เลยแบบถ้าถามพี่นะพี่ก็ไม่ชอบตรงนี้เหมือนกันพี่ว่ามัน ต่อให้เป็นที่บ้านเรามันก็เหมือนกันนะเราก็อาจจะมองแรงงานต่างด้าวว่าเป็นแบบนั้นยิ่งเขาใช้ภาษาของเราไม่ถูกไม่อะไรเงี้ย
แล้วอืม ใช่ อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มองทุกคนแล้วก็ไม่ได้คิดว่าคงไม่ปฏิบัติออกมาแบบนั้นเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นพี่อะพี่ก็คงไม่ทำแบบนั้นกับเขาอะไรเงี้ย
อืม ไม่ทำไม่ทำเพราะว่า มนุษย์เหมือนกันเนาะ
อืม
อืม
แต่มันก็ นั่นแหละ
มันก็บอกได้ผมเลือกที่จะไม่แบบสนใจเพราะว่า ก็ไม่เป็นไรถือว่าถ้าเรามาทำงานเราไม่แบบ ไป ทำไม่ดีทำ เราไม่ได้ปฏิบัติแย่กับเขาก่อนอ่ะ
อืม
เลือกที่ไม่ใส่ใจ
ใช่
อืม อย่าไปสนใจประมาณเนี้ยอืม แล้วก็เฉยๆว่าเรามาซื้อของเนี่ยซื้อของ ซื้ออะไรแล้วก็ไม่ได้ เฉย
ก็คือเฟรมมาอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยประมาณ5 ปีกว่าแล้ว
ๆ 5 ปีใช่ครับ
เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบประทับใจกับไต้หวันบ้างไหม แบบเฮ้ย แบบเหตุการณ์นี้แบบโอเคมากเนี้ยกลับไปก็ยังจะจำได้อยู่
ผู้คนนะอืมผู้คนก็คือ คนส่วนมากจะกลัวการทักทาย
อืม
อืมคืออย่างที่ว่าทักทายปุ๊บเขาทำหน้าสีหน้ายังไงกับเรียบหรือเปล่าหรือเปล่า เคยเจอครั้งหนึ่งนะเออ เราไปทักทายเขาเพราะว่าเรา จะไปขออะไรเขาไปถามทางอ่ะเขาบอกดีมากยิ้มรึบยิ้มเขาทำเขาได้ว่าครับ
คนไต้หวันเหรอ อืม
อืม ยิ้มต้อนรับเหมือน คนในบ้านเขาอะคือถ้าบ้านเรายิ้มยิ้มสวยยิ้มไหว้รับไหว้มาเนอะ
อืม อืม
เขาบอกดี ก็ทักใจ
จริงๆพี่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยไปในตลาดสดนะไปซื้อของกับคนคุณป้าคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาคุยแบบดีมากเลยนะเหมือน
ดีมาก
จะหลอกขายเราหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าดีมากเออ
เหรอ เออ
จริงๆคนไต้หวันเป็นคนที่แบบ พี่ว่าเขาก็ค่อนข้าง
อบ
friendly เนาะ
เจอรี่อบอุ่นนะ
อืมอืม
อืมอบอุ่น
ถ้ามีประสบการณ์ที่ดีก็ต้องมีประสบการณ์ที่ไม่ดี
อืม
อืมนอกจากที่เรื่องโดนเหยียดแล้ว <laughs> มีประสบการณ์ไม่ดีอะไรบ้างไหม
ใช่ ประสบการณ์ไม่ดี
อืม
ไม่ดี
พี่ตอบให้เพราะว่าเรามีประสบการณ์ร่วมกันอยู่
เยอะ
แล้วแกก็คิดว่าไม่ดี ครั้งหนึ่งที่เราไปบริษัทลูกค้า แล้วเราไปเจอแรงงานต่างชาติที่เป็นคนไทยด้วยกันเป็นพวกพี่ๆคนไทยนี่แหละแต่ว่าเขาอยู่คนละโรงงานกับเรา
อืม ใช่ โดน เดือตะคอก
เรื่อง
อืม
ใช่ไหมจำได้ไหม่
ใช
พี่รู้สึกว่าอะไร คนเหมือนกันทำไมจริงๆมันก็หนีไม่พ้นเรื่องเหยียดปะวะ
หนีพ้นเรื่องเหยียดอืม
คือเขาเป็นหัวหน้างานแล้วเขาตะคอกเหมือนเขา ไล่ไล่ควายเข้าคอกอ่ะ
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยฮะ
คือใช้อย่างกดขี่
อืม คือแบบ
อืม
คือที่โรงงานเรามันไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึง
มันก็มีคนอยู่แต่ว่าเขาก็ใจดีไงแต่ว่าพอเราไปเห็นกันเนาะแบบ
พอดี รับไม่ได้คือ
เชี่ยอะไร ทำอะไรเนี่ย
คือสามารถพูดแบบซอฟๆทางอ้อมแบบ
อืม
อืม
แอคอักเนาะ
เอออาจ
คือแบบโอ้กูเป็นหัวหน้ามึงทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แบบเอ้ยเอ้ยได้แต่ว่ามันก็มีแบบแรงงานต่างชาติหลายหลายหลายชาติเนาะ
มี ใช่
มีเวียดนามมีอะไรด้วยเนาะเออซึ่งเราเป็นคนนอกที่เข้าไปไงเราเลย
มีเวียดนาม อืม
เชี่ย อะไรเนี่ย
ประมาณนั้นคือแบบตกใจนะเพราะว่า
อืม
คนเขาแค่บอกคาย้ายก็ต้องย้ายสิ่งนี้ไปไว้สิ่งนู้น
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
อืม
คุณก็แบบต้องแบบ เอ็กอาร์คือชี้หน้าด่ามันเนี่ยต้องที่ว่า
อืม
ก็แค่บอกว่าเอาตรงเนี้ยไว้ตรงนู้นเฉยๆก็ได้คือ
เหมือนเราไม่ใช่คนเลยเนาะพูดถึงอะเนาะ
ใช่อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ตรงหรอกแต่ว่าเราเห็นไง
เห็นเห็น
เราก็เลยแบบคิดว่า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันปฏิเสธไม่ได้นะว่าบางทีเราก็โดนเนี่ย
อืม ที่ไหนมีหมดแล้วแต่
อืม
สภาวะว่าจะโดนตอนไหน
แต่โชคดีที่โรงงานเราไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
เราก็เลยแบบ จริงๆมันก็มีคนที่เสียงดังแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นไงแต่ว่า
ใช่
เขาก็พูดกับเราดีอยู่
ดีดีดีมาก
เราก็รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคน อะไรอย่างนั้นแต่เขาเป็นคนเสียงดังเฉยๆ
เสียงดัง
เฟรมวางแผนจะกลับไทยเมื่อไหร่
อืม สัก3 ถึง 6 ปีหมดแท็กอ่ะ
จากนี้เหรอ
ใช่ คิดว่าถ้าเขายัง ต่อสัญญานะ
ถ้าเขาต่อให้ก็ต่อไปก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าที่กับไทยไทยถ้ากลับไทยไปมันก็ ไม่ได้เท่านี้เนาะถ้าพูดถึงแบบเวลาคนทำงาน
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือ มันต้องคิดถึงบ้างว่า3 4 5 ปีแล้วไม่เจอหน้าพ่อแม่ไม่เจอเพื่อนฝูงไม่เจอสถานที่ที่เราเติบโตมา
อืม
คิดถึงมากนะเรา เราที่ผมกลับไปที่แล้วคิดถึงมากคือทุกอย่างเปลี่ยนนะแบบเฮ้ย4
อืม
ปี อย่างกับ10 ปีอะ
เหตุการณ์เปลี่ยนไปหมด
เปลี่ยนมาก
อืม
คนที่อยู่บางคนก็กลับไม่อยู่บางคนคนที่ไม่อยู่
อืม
ไม่เคยเห็นหน้าก็เพิ่งเห็นหน้าอืม
เชื่อว่าพี่มาอยู่ที่เนี่ยพี่มากกว่าเราปีหนึ่งใช่ไหมล่ะก็ประมาณหกปีอะ
ปีครึ่งใช่ อืม
6 ปีนิดๆหลานพี่เกิดมาสองคนแล้วอะพี่มาอยู่เนี่ยพี่ยังไม่เคยแบบเจอหน้าหลานเลยอะ
6 ปีนิด อืม
ลูกของน้องสาวนะอืมคือสองคนแล้วอะคือแบบยังไม่เคยเจอตัวจริงไม่เคยได้อุ้มเลยโตแล้วอะตอนเนี้ย
อ่า สี่ห้าสี่ห้าปีแล้วถึงกลับ
<laughs> มันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆมันเปลี่ยนเร็วนะเดี๋ยวนี้พูดถึง
เปลี่ยนเร็วมาก
อืม คือ ช่วงอยากกลับไป เงื่อนไขคืออะไรอะก็คือตั้งเวลาไว้ประมาณนั้นอะหรือว่าแบบรอได้เงินสักหน่อยนึง
สักก้อนหนึ่งด้วย อืม
กันแสดงว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบจริงจังกับการเก็บเงินนิดนึง
เจ็บหนึ่งอืมตามโอ
หมดไปกับอะไรวะ พูดได้ไหมเนี่ยแม่มาดูจะด่า
เอ่อ คอม
นะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ gaming ของเรานักรบ ผู้กล้า
มันต้องมีอ่ะอ่างตรงว่าต้องมีมันต้องมี
อืม
สายเกมต้องมีแล้วอืมแล้วก็เก็บ
อืม
นี่ขนาดไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยออกไปไหนนะ อืมเหล้าไม่กินนะบุหรี่ไม่สูบ
อืมแต่ก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วก็พวก <laughs> แล้วก็มี
เออวันนั้นพี่พศ อันนึงลงไปในเฟซไว้ว่า สงสัยจริงๆเลยอะคือเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ไปเช็คอินอยู่ผับไม่ได้กินเหล้าเป็นประจำทุกวันหยุดใช่ไหมล่ะ
ไม่ไปเที่ยวไหน อืมใช่ เที่ยวไม่ไปเที่ยวไหน
เออเที่ยวก็นานๆออกทีใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ไปที่มันแบบไม่มีค่าใช้จ่ายทางนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ อืม
แล้วเราแบบไม่มีตังค์ว่ะไม่มีตังค์ว่ะแล้วทำไมทุกคนเอาตังค์มาจากไหนกันวะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เพราะมากเราจะหมดพวกกับอุปกรณ์ไอที ส่วนเยอะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าแม่ด่า
เยอะ
โอเค อยากบอกอะไรกับคนที่ เขา กำลังคิดอยู่ว่าอุ๊ยอยากมาทำงานไต้หวันจังแต่ไม่รู้จะแต่ไม่กล้า
อือหือ
อืมอยากบอกอะไรเขามึง
ถ้าคุณคิดว่าปัจจุบันคุณ ไม่โอไม่เคไม่ดี
ลองกล้าตัดสินใจ
ก็สนใจโอกาสโอกาสใครมีแล้วโอกาสคนมีเหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ใครว่าจะมาน้อยมาเร็วจะมามาก
อืม อืม
มาเยอะมาน้อยมาเร็ว แล้วแต่คนเพราะโอกาส
พี่ว่าแบบ ตัดสินใจลองกล้าตัดสินใจสักนิดนึงอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะลองเสี่ยงดูแต่ว่าทุกที่มันก็คือความเสี่ยงนี้ต้องพูดไว้ก่อน
แค่กล้าอืม เยอะ อืม ความเสี่ยง
ว่าบางคนไปเจอที่ดีอ่ะ
ที่ดี
มีสวัสดิการดีมีโอทีตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็โอเคนะอืม
อืมก็เป็นโชคนะพูดถึงเพราะเรื่องแบบนี้มัน ดวงว่ะเราไม่รู้อ่ะอืม
ดวง ผมนั่นก็คือมาต้องลองมาอย่างนี้ต้องลองมา
มาอยู่ที่เราก็ดีเป็นบางช่วงเนาะ
ดีบางช่วง
บางช่วงก็ไม่มีเลยก็ไม่มีอืม
ไม่มีโอแล้วแต่
อืม ก็พูดยากอยู่
เวลาเนาะอืม
ถ้า มาถึงวันเนี้ย ถ้าสมมติให้พูดอะไรกับตัวเองได้หนึ่งอย่างอะ
อืม
ในอดีต
อือฮึ
อยากบอกอะไร กับเด็กชายเฟรมที่ ส่งแห้งๆกว่านั้น
เก่งนะ มึงสู้ สู้ให้ถึงที่สุดอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันจะดีเองใช่ไหม
ดีขึ้นโอกาสก็จะมาเอง กัดฟันสู้ถึงสุดแล้วโอกาสจะมาเอง
ก็แสดงว่า เฟรมคนนั้นกับเฟรมคนนี้ก็คือสู้มาตลอดอะพูดถึง
ก็กัดฟันสู้เลย อืม
บ้านเราไม่ได้มีเขา
มันเราไม่มีของเขา
อืม
เขาด่ามายิ้มรับ อืมเราทำงาน
จุด จุดเขาเรียกอะไรอะเป้าหมายเราต้องชัดเจนใช่ไหมอืมอย่าเพิ่งไป
เป้าหมาย เป้าหมายชัดเจนหนึ่งมีเป้าหมายสองคืออดทน อืม อดทนหนักเลยอะ
อืม
กัดฟันสู้
ทุกอย่างใช้ความอดทน
ชั่วมาหาตังค์
อืม
อืม
จริงเพราะว่าแรงงานต่างชาติคือแบบ ต้องอดทนมากๆอ่ะ
ใช่
อืม
หนึ่งผมคิดว่าอย่างตอนนั้นผมคิดว่าอ่ะ ยอมเหนื่อยตอนนี้ดีกว่ายอมเหนื่อยตอนแก่
โอ้ตอนแก่จะเหนื่อยมากนะ
เหนื่อยมาก
ลุกไปเยี่ยวกันเหนื่อย
ใช่แต่ตอนนี้เรายังมีแรงแบบ
<laughs> โอเค
หาทำมาหากินมีแรงยกมือตื่นมา
อืม ก็ทำไป
ตื่นมาปกติ ยังไหวอะยังทำงานไหวอะ
อืม
ถ้า60-70 ปีเงี้ย
เนาะ
อืมไม่มีแรงแต่ว่าอยากทำอะทำไม่ได้เพราะว่ามีแรง
แต่พี่ก็คิดเรื่องเดียวกันนี่นะแต่พี่คิดไปถึง อยากออกไปเที่ยวอะ <laughs> กลัวแก่
โอเค
พอแก่ปุ๊บ มันเที่ยวไม่หนุกอะ
ใช่
อืมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าออกไปเที่ยวออกไปเที่ยวแล้ว ทำไงอะมันไม่มีตังค์อะมันก็ต้องทำงานใช่ไหมอืม
ทำงาน ถ้าเกิดสักก้อนก็40-50 ปีก็ มีแรงอยู่นะพูดถึง
ได้อยู่พอได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีทุนทรัพย์ไม่งั้นก็เที่ยวไม่หนุกวะ
อืม นะครับ ใช่
อืม วันนี้ก็ประมาณนี้
อืม
เราก็ได้รู้จัก
ชีวประวัติ
<laughs> ชีวประวัติ
ชีวประวัติลูกเบื้องต้น
เราก็ได้รู้จักเฟรมแล้วก็ได้รู้จักว่ามุมมองของการเป็นแรงงานต่างชาติของเฟรมเป็นยังไง
อืม
เนาะเดี๋ยวเราก็ถ้ามีโอกาสเราก็คงได้มีโอกาสมาคุย กันใหม่
เป็นใหม่
ถ้ามีโอกาส
EP แรก
EP แรกก็อยากคุยกับเฟรมอ่ะเพราะว่าแบบ
อืม เซอร์ไพรส์นะ
เราอยู่ด้วยกันมา
มานาน
นาน
4-5 ปี
ใช่แต่เราไม่เคยแบบมานั่งคุยกันว่า
เจาะจงชีวิต
แกเป็นใครจากไหนก็รู้พื้นฐานแหละแต่ก็อยากให้ทุกคนรู้จักเฟรมแล้วก็
อืม
อยากให้ทุกคนที่กำลังจะตัดสินใจมาทำงานที่ไต้หวันนะลองมาฟังดูว่าประสบการณ์ของเรามันเป็นยังไงเนาะ
แนะนำมาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือกลายจากหลังมือกลายเป็นหน้ามือนะ
ทำงานจนหัวขาวแล้ว
เขา ทำงานหนัก
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณเฟรมมากๆที่มาพูดคุยกับพี่
ครับ อ่าครับ
จริงๆก็พูดคุยกันอยู่อะแต่ว่าแบบ
ไม่แบบเจาะลึกขนาดนี้
คุยกันจริงๆจังๆและที่สำคัญก็คือพูดกันเพราะด้วย
ไม่นั่งแบบจับอกคุยกัน อ๋อ
ปกติพูด <laughs> มึงกูโอเควันนี้ขอบคุณ
เดี๋ยวอย่าพูดถึง สับในการทำงานเนาะ อืม
ยิ่งสนิทก็ยิ่ง <laughs> ไปพูดดีกว่า
รัก รักเหมือนพี่
รักเหมือนกัน ขอบคุณแล้วก็
ครับ
อยู่กันไปนานๆก่อนเพราะว่าพี่ก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้เลย
อืม
<laughs> ขอเก็บตังค์ให้หน่อย
เพื่อต้องเก็บตังค์นะอืม
ก็ปีหลังๆก็เก็บตังค์แบบจริงๆจังๆแล้วแหละ
จริงจังใช่เพราะว่า
เพราะว่า
เป้าหมายมันชัดเจนนะเป้าหมายมันมี
เป้าหมายยิ่งอยู่เป้าหมายแต่ละคนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อย
แต่ว่าเป้าหมายตอนนี้เรา โอเคละเดี๋ยว
อืม
อนาคตค่อยว่ากันแต่มันต้องมีเงินก่อนอ่ะถึงจะตัดสินใจทำอะไรง่าย
อ่า ใช่
โอเควันนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากๆ
ครับ